มาดูเรื่องเซอร์ไพรส์ของเจ้าภาพโอลิมปิกปีนี้ค่ะ
นี่อยากดู
เขาทำเรื่องเซอร์ไพรส์หลายอย่าง คือนอกจาก คือดิฉันคิดว่าเขาคงคิดว่าไหนๆการแข่งขันปีนี้มันไม่มีคนมาแล้วใช่ป่ะ เขาก็ต้องทำอะไรที่มันจะได้เป็นข่าวไง
ใช่
คนสนใจ
อืม
คนทึ่งมันจะได้เป็นข่าวไปทั่วโลกค่ะ เขามีความคิดสร้างสรรค์ล่าสุดนะคะ
อืม
โดยเจสันบรูซสตูดิโอเปิดตัวหุ่นยนต์จัดสวนหินค่ะ เป็นการสร้างงานศิลปะด้วยการใช้หุ่นยนต์ คือไอ้เจ้า AI นี่แหละ ประมวลภาพการเคลื่อนไหวของนักกีฬาในโตเกียวโอลิมปิก แล้วก็วาดออกมาเป็นงานศิลปะบนหินบาซอลต์ ซึ่งหุ่นยนต์เหล่านี้จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือวันนี้แหละค่ะ ที่สวนอูเอโนะในกรุงโตเกียว อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลโตเกียวเฟสติวัลสเปเชียล
นี่
ครั้งที่ สิบสาม นั่นเองค่ะ อ่า เห็นป่ะ เนี่ยสวนหินที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ย ที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยนะคะ
อื้อฮือ
สร้างด้วยไอ้เจ้าหุ่นยนต์ AI ค่ะนะคะ จะถูกติดตั้งกลางแจ้งที่สวนอูเอโนะในกรุงโตเกียว
ว้าว
โดยจะดำเนินการควบคู่ไปกับเกมโอลิมปิก และพาราลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ
อืม
ซึ่งจะมีการใช้คอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งระบบประมวลผล นี่เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ ที่จะทำให้หุ่นยนต์สามารถสร้างรูปภาพ เพื่อสื่อสารถึงการเคลื่อนไหวของนักกีฬามืออาชีพ และความสามารถทางกายภาพของเหล่านักกีฬาเหล่านี้ โดยจะเป็นการวิเคราะห์ภาพวิดีโอจากกิจกรรมกีฬาที่หลากหลาย คืออย่างเงี้ยเห็นปะ
อือฮึ
หุ่นยนต์มันก็จะวิเคราะห์นักวิ่งอ่า
อา
เห็นปะ
ถูกมันเห็นโครงสร้างนี่
ลักษณะท่าทางการวิ่ง เออ เห็นโครงสร้างแบบนี้แล้วมันก็จะเอามาวาดรูปในสวนหินแบบนี้ค่ะ
นี่
นี่
ศิลปินหรือนักสร้างศิลปะคนไหนที่เคยพูดนะ บอก โอ๊ย ไม่กลัวหุ่นยนต์หรอก มันทำศิลปะไม่ได้เหมือนมนุษย์ <laughs> เห็นข่าวนี้แล้วต้องเริ่มคิดแล้วนะว่าอีกหน่อยมันจะสรรสร้างศิลปะที่เหนือมือมนุษย์ทำได้หรือไม่อย่างไร หุ่นยนต์นี้จะมีทั้งหมด สี่ แขนนะครับ แล้วก็ถูกติดตั้งบนราง ฉะนั้นเวลามันจะสร้างงานศิลปะออกมาเนี่ย แขนทั้งสี่จะเจาะเข้าไปในรางสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่แบบนี้ แน่นอนแหละมันอุดมไปด้วยพื้นผิวที่สามารถสร้างภาพได้ใช่ไหมครับ เขาใช้หินบะซอลต์บดสีดำเล็กๆเลย
ค่ะ อืม
นึกถึงข่าวนี้ฮะ ข่าวที่ศิลปินอังกฤษไปสร้างภาพบนหินที่ภาคเหนือ เหมือนจะเป็นเชียงใหม่นะ เชียงใหม่เชียงรายไม่แน่ใจ
อืม
แต่ว่าเขาก็ใช้อารมณ์เนี้ย
อา ๆ ๆ
เนี่ยข่าวสักสองวันที่แล้ว
อืม
เขาก็ออกข่าวไปทั่วโลกเลย
อือฮึ
เพราะว่าเขามาติดโควิดอยู่ที่นี่ใช่ไหม หมายความว่าติดสถานการณ์นะ
อืม
ไม่ได้ติดเชื้อ แต่ว่าเขาก็มีเวลามากพอที่จะมองพื้นในเชียงใหม่เชียงรายว่าเห็นว่ามันมีหินหลายสี
อืม
ก็เลยเอามาเรียงกัน
อืม
เรียงทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด ใช้ความอดทน กลายเป็นรูป กลายเป็นภาพ บุคคลสำคัญของโลกมากมายเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเทคนิคนี้นะครับ
ค่ะ
ใช้หินแกรนิตสีเทาเงิน สามารถสร้างรูปภาพไม่ซ้ำกันออกมาเลยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพ จากนั้นภาพต่างๆเนี่ยจะถูกเขียนขึ้นในชุดการแสดงประจำวัน ตลอดระยะทางของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และก็รวมถึงพาราลิมปิกด้วย นี่ขอบคุณทีมงานมากหาภาพทัน
อา นี่ใช่ไหมที่ศิลปินสร้างที่ภาคเหนืออืม
ศิลปินอังกฤษในเมืองไทยเนี่ยแล้วข่าวก็ถ่ายไปทั่วโลกเลยว่า
อืม ค่ะ
โอ้โห สร้างงานได้ยังไง ตอนแรกสร้างไว้บนพื้นฮะ ปรากฏว่าเอาออกไปไม่ได้ใช่ไหม ยก ยกออกไปไม่ได้เพราะมันอยู่บนพื้น สุดท้ายก็มีคนแนะนำว่า อ้าว เอาเรซินไปหล่อสิ อ่า เขาก็เอาเรซินเนี่ยไปหล่อมุม เสร็จปุ๊บก็ตัดหินยกขึ้นมาเลย เพราะว่าหินตรงนั้นมันเป็นทางสาธารณะ มันก็เลยไม่ได้ถือว่าเป็นสมบัติของใคร นี่แหละก็เป็นวิธีการสร้างงานที่ค่อนข้างแปลกใหม่นะ ออกมาเป็นรูป แต่ว่าคล้ายกันวันนี้หุ่นยนต์ไม่ได้ก๊อปคอนเซปต์หรอก แต่ว่าหลักการมันคล้ายกัน คือมันเป็นการทำงานบนพื้นที่ที่เป็นหินขนาดเล็กนะครับ ทีมงานผู้สร้างหุ่นชุดนี้เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจจากไหนฮะ จากความงามและงานฝีมือของสวนเซน ก็คือสวนหินแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมนี่แหละ ฉะนั้นเนี่ยนักกีฬาชายหญิงที่เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังร่างกาย จัดระเบียบร่างกายความคล่องแคล่วมาอย่างดี เมื่อฝึกฝนผ่านสายตาของตน ตนคือคนสร้างหุ่นนะ งานศิลปะนี้ก็เลยทำให้ผู้มาเยือนในพื้นที่อันสงบเงียบใจกลางย่านวัฒนธรรมในโตเกียวเนี่ยได้รู้สึกซาบซึ้งถึงสิ่งที่เคลื่อนไหวในกีฬาแล้วก็เอามาเขียนเป็นรูปบนหิน
ค่ะ อืม
แหมช่างคิดจริงๆ ดีนะญี่ปุ่นก็เป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของการแข่งขันกีฬาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับในสปิริตนะ คนญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่เอาการแข่งขันนี้นะ หมายความว่าเขาเขาระมัดระวังและเขาก็เขาไม่อยาก
เขาก็ไม่อยากเออๆ
เขาไม่ได้ดู เมื่อวานนี้ผมได้พูดคุยกับน้องฮิโรโกะยามากิชิ
อืม ๆ
อดีตสมาชิกแบไต๋เนี่ย
อืม
ตอนนี้กลับไปอยู่ญี่ปุ่นละ เขาไปอยู่ย่าน อ่า อ่า คิจิโจจิ อ่า ก็อยู่ในโตเกียวเนี่ย เป็นย่านน่าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกก็คือคนญี่ปุ่นไม่ได้สนใจการชมโอลิมปิกครั้งนี้แบบใจจดใจจ่อ เหมือนกับที่สมกับความเป็นเจ้าภาพอ่ะ เขาก็ดูกันแค่ข่าวเท่านั้นเอง อ่า มีข่าวเคลื่อนไหวเขาก็ได้ยินว่า อ่า ประเทศไทยได้เหรียญทองแล้ว อ่า เขาก็ดีใจด้วย แต่ว่าในมุมของการประท้วงหรือการไม่พอใจ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่คนญี่ปุ่นมีต่อ delegate ทั้งหลายที่เป็นตัวแทนไปร่วมโอลิมปิกเนี่ย
อืม
เขามองแบบอย่าเข้ามา อย่างนั้นเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้จัดนะพยายามสปิริตคือจัดให้เสร็จน่ะ แล้วก็พยายามจะใส่อะไรที่มันเป็น เป็นกิมมิคไว้ เป็น เป็นโอลิมปิกที่ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกไว้ฮะ ว่ามันเงียบเหงาที่สุด คือมันมีคนดูในสนามน้อยมากๆ เว้นเสียแต่สตาฟโค้ชใช่ไหมที่ติดตามมันอย่างใกล้ชิดกับคณะการจัดงาน ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทุกคน ซึ่งจะต้องก้าวข้ามความยากลำบากนี้ไปให้ได้